วันนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดสดแม่เหีย กำลังจะออกเดินทางไปท่องเที่ยว แรกที่จะไปก็คือผาช่อนะครับ
ออกจากตลาดสดแม่เหียะมาก็ขับรถไปตามถนนเส้น หนึ่งสองหนึ่ง เลียบคันคลองชลประทาน มุ่งหน้าไปยังอุทยานแห่งชาติแม่วางที่ตั้งของผาช่อ จุดหมายปลายทางของเราในทริปนี้นะครับ ซึ่งก็จะไปได้ สาม เส้นทางด้วยกัน คือเส้นทาง ห้าสิบเจ็ด กิโล สี่สิบเก้า กิโล แล้วก็ สี่สิบสาม กิโลนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเส้นทาง สี่สิบสาม กิโล ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดนะครับ เข้าสู่เขตอำเภอหางดงที่บ้านหนองควายครับ ขับมาจนถึงสี่แยกราชพฤกษ์ ตรงไปก็เป็นอำเภอสันป่าตอง เลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอหางดง เลี้ยวขวาก็จะเป็นไนท์ซาฟารี สวนหลวงราชพฤกษ์ แล้วก็วัดพระธาตุดอยคำนะครับ เราต้องขับตรงไปทางอำเภอสันป่าตอง บนถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆ ข้างหน้าเราก็จะมองเห็นป้ายสีเขียว ถ้าชิดซ้ายก็จะไปอำเภอสะเมิง อำเภอหางดง ให้เราอยู่เลนกลางหรือว่าเลนขวานะครับ ตรงนี้เราจะขับตรงลอดอุโมงค์ไป ทางแยกตรงนี้ก็เรียกว่าทางแยกต้นเกวนหรือทางลอดต้นเกวนนะครับ ความสูงตรงนี้ก็ไม่เกิน ห้า เมตรนะครับ คือรถตู้รถเก๋งรถปิกอัพรถแวนนะครับ ผ่านไปได้ ภายในอุโมงค์ก็จะมืดสักหน่อยแต่ก็มีแสงไฟนะครับ ลอดอุโมงค์มาแล้วก็ขับตรงไปตามถนนสายหลักไปเรื่อยๆนะครับ อำเภอสันป่าตองอีก ยี่สิบ กิโลเมตรครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีปั๊มน้ำมันบางจาก ใครยังไม่ได้เติมน้ำมันก็เติมให้เต็มได้เลยครับ สิ้นสุดเขตเทศบาลตำบลหนองควายครับ ต่อไปก็เป็นเขตเทศบาลตำบลบ้านแหวนครับ ทางซ้ายมือก็เป็นวัดโขงขาว ก็อยู่ในเขตเทศบาลตำบลบ้านแหวนนะครับ เรายังคงวิ่งอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้า หรือถนนเลี่ยงเมืองหางดงสันป่าตองนั่นแหละครับ เข้าสู่เขตของบ้านดงหลวง ตำบลหางดง รถลาก็เริ่มเบาบางลงไปนะครับ บ้านดงเลี้ยวซ้าย บ้านห้วยเลี้ยวเลี้ยวขวานะครับ หางดงกอล์ฟคลับก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ ทางด้านซ้ายมือก็มีปั๊มน้ำมันพีที เราก็เข้าสู่ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดงนะครับ หางดงเลี้ยวซ้าย สันป่าตองเลี้ยวซ้ายหรือตรงไปก็ได้ครับ อีก สิบสี่ กิโลเมตรถึงอำเภอสันป่าตองครับ บ้านแสนตอเลี้ยวซ้ายครับ ใครจะกลับรถก็อีกหนึ่งกิโลเมตรข้างหน้านะครับ ที่บ้านน้ำแพร่ก็จะมีปั๊มปตท.อยู่ปั๊มหนึ่ง ก็เป็นปั๊มที่มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ผมก็จอดเข้าห้องน้ำแวะซื้อเสบียงตุนเอาไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ ก็แวะซื้อเสบียงที่เซเว่นปตท.น้ำแพร่นะครับ แล้วก็ซื้อห้อยจ้อติดไปด้วยเผื่อกินเย็นนี้นะครับ ได้เสบียงเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ จากปั๊มปตท.ไปยังผาช่อก็อีก สามสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ เลี้ยวขวาเป็นบ้านใหม่ห้วยส้ม บ้านน้ำขุ่นก็เลี้ยวซ้ายไปทางเดียวกับวัดจำปาลาว ผาช่อตรงไปนะครับ เข้าสู่เขตบ้านห้วยส้ม ซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนบ้านห้วยส้ม ตำบลสันกลาง อำเภอสันป่าตองนะครับ ทางขวามือก็คือวัดโรงบัวครูบาอุ่นนะครับ วัดนี้ก็อยู่ในเขตของอำเภอสันป่าตองนะครับ ซ้ายมือก็เป็นร้านเย็นตาโฟหนานแดงครับ ใครหิวยังไม่ได้รับประทานอาหารก็แวะทานได้เลยครับ วัดทุ่งฟ้าห้าม ฟ้าห้ามก็หมายถึงฟ้ากำลังจะสว่างนะครับ อำเภอจอมทองตรงไปครับ ลำพูนหางดงสันป่าตองเลี้ยวซ้าย จอมทอง สามสิบเก้า ดอยหล่อ ยี่สิบหก แม่วาง สิบสอง กิโลเมตรครับ เข้าสู่เขตบ้านร้องคุ้มครับ บ้านแม่เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ เราก็ยังคงวิ่งอยู่บนถนนเลี่ยงเมือง เส้นสันป่าตองหางดง หรือว่าถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ มูนไลท์หมูจุ่มอาหารเครื่องดื่มครับ ก็เข้าสู่เขตบ้านริมขานครับ ตรงนี้ก็มีการตรวจจับความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองแม่ขานนะครับ บ้านป่าจี้บ้านริมขานเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ดอยอินทนนท์เวียงท่ากานตรงไป อุทยานแห่งชาติแม่วางเตรียมเลี้ยวขวาข้างหน้านี่นะครับ อำเภอสันป่าตอง อำเภอแม่วางชิดซ้าย อำเภอจอมทองดอยอินทนนท์ชิดขวาแล้วก็วิ่งลอดอุโมงค์ไปเลยครับ อุทยานแห่งชาติแม่วางผาช่อให้ชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายเพื่อที่จะเลี้ยวขวาไปทางอำเภอแม่วางนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่สองเลนซ้ายแล้วถ้าไปสันป่าตองก็ให้ชิดซ้ายไปเลย ถ้าไปอำเภอแม่วางผาช่อเราต้องชิดขวานะครับ เราก็มาถึงแยกแม่วางหรือว่าทางลอดแม่วางแล้วนะครับ ถึงตรงนี้ให้เราเลี้ยวขวาไปทางอำเภอแม่วางครับ เลี้ยวขวาข้ามแยกวิ่งไปบนถนน หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม บริเวณนี้ก็เป็นชุมชนของบ้านสันโป่งนะครับ เมื่อเลี้ยวเข้ามาได้ประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะเห็นปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ช่วงนี้ก็ให้เราขับตรงไปก่อนนะครับ วิ่งผ่านตลาดบ้านกาดทางด้านขวามือไป วิ่งผ่านโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดอนเตา ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือไปนะครับ ทางขวามือก็เป็นโรงเรียนบ้านกาดนะครับ วิ่งผ่านชุมชนไปเรื่อยๆ ในช่วงนี้ชุมชนก็จะหนาแน่นรถราก็จะเยอะแยะสักหน่อยนะครับ ทางขวามือก็เป็นโรงเรียนอนุบาลร่มฉัตรนะครับ ทางด้านซ้ายมือเป็นวัดสิริชัยนิมิตรครับ ผ่านป้อมตำรวจที่อยู่ทางด้านซ้ายมือไป พอมาถึงสามแยกก็ให้เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอดอยหล่อนะครับ ผ่านย่านชุมชนที่จอแจออกมาถนนก็จะโล่งๆนะครับ วิ่งข้ามสะพานผ่านลำน้ำแม่วางไปนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นเขตของบ้านพันตนนะครับ วิ่งผ่านวัด วิ่งผ่านโรงเรียนที่อยู่ทางด้านขวามือไปครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีลำคลองขนานไปกับถนนนะครับ เข้าสู่เขตบ้านริมวางนะครับ โค้งขวาไปตามทางหลักนะครับ อำเภอดอยหล่ออุทยานแห่งชาติแม่วางเตรียมเลี้ยวขวาข้างหน้านี่นะครับ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยสวนลำไยนะครับ เข้าสู่เขตบ้านห้วยน้ำขาว ตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อครับ เราก็ยังคงขับรถผ่านสวนลำไยสลับกับชุมชนไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งผ่านห้วยน้ำขาวไปครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นเขตชุมชนของบ้านห้วยน้ำขาวนะครับ ตรงนี้เป็นสามแยกโค้งซ้ายไปทางวัดสันติสุขนะครับ ตรงไปก็เป็นอำเภอจอมทอง ผาช่อเลี้ยวขวาไปทางวัดสันติสุขนะครับ ถนนในช่วงนี้ก็จะเป็นเลือกสวนไร่นาชุมชนก็จะมีอยู่ห่างๆสักหน่อยนะครับ ซึ่งสวนบริเวณนี้ก็จะเป็นสวนลำไยซะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีมะม่วงแซมอยู่อีกนิดหน่อยนะครับ สำนักสงฆ์บ้านทุ่งบุรีเลี้ยวขวา ผาช่อตรงไปครับ ตรงนี้ก็เป็นทางตรงไปยาวๆห้ามหลับในนะครับ ทางขวามือก็เป็นอ่างแฝดสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนแถวนี้นะครับ เราก็ยังคงขับรถผ่านสวนลำไยไปเรื่อยๆครับ ด้วยมีสวนลำไยมากมายที่อำเภอดอยหล่อนี้ก็จะมีโรงงานสำหรับทำลำไยอบแห้งอยู่หลายโรงด้วยกันนะครับ วัดป่าสวนธรรมรสก็เลี้ยวขวาข้างหน้านี่นะครับ ผาช่อตรงไปครับ โรงเรียนสันติสุขอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ รั้วสีเขียวๆก็เป็นโรงเรียนบ้านใหม่หนองหอย ก็เป็นโรงเรียนวิถีพุทธนะครับ ถึงตรงนี้ก็ต้องชะลอความเร็วนะครับ ข้างหน้าเป็นสี่แยก ดอยหล่อตรงไป อุทยานแห่งชาติแม่วางผาช่อ เลี้ยวขวาข้างหน้านี่นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นชุมชนของบ้านหนองหอยใหม่นะครับ อุทยานแห่งชาติแม่วางผาช่อตรงไปครับ มีรถแดงวิ่งสวนมาก็คงจะเป็นรถเช่าของนักท่องเที่ยวนะครับ เข้าสู่เขตของบ้านแม่แตงครับ ก็เป็นคนละที่กับที่อำเภอแม่แตงนะครับ วิ่งผ่านอารามหนองหอยเก่าซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือไปครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมดอยหล่ออยู่ทางด้านซ้ายมือครับ เข้าสู่เขตของบ้านโป่งจ้อนะครับ ผาช่อตรงไป บ้านโป่งจ้อก็จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติแม่วาง ทางขวามือก็จะเป็นวัดโป่งจ้อนะครับ สิ้นสุดหมู่บ้านโป่งจ้อก็จะเข้าสู่เขตของอุทยานแห่งชาติแม่วางนะครับ ใกล้จะถึงแล้วผาช่อก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วางนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วเข้าอุทยานเข้าไปชมผาช่อนะครับ ผู้สูงวัยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็ฟรีนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่วางเลี้ยวซ้าย เราก็เลี้ยวซ้ายไปตามป้ายเลยนะครับ หากว่าวิ่งตรงไปก็จะเป็นสถานที่ตกปลาของชาวบ้านแถบนี้ ซึ่งอยู่ที่โป่งจ้ออีกฝั่งหนึ่งกับอุทยานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด่านตรวจ จะเปิดให้เข้าเวลา แปดโมงครึ่ง จนกระทั่งถึง สี่โมงครึ่งนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่วางนะครับ จากตรงนี้วิ่งเข้าไปอีกประมาณ สี่ กิโลเมตรก็จะถึงผาช่อนะครับ ซ้ายมือก็คือผาน้ำเซาะเกิดจากน้ำฝนที่เซาะทำให้สึกกร่อนมานะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นที่บริการกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติแม่วางนะครับ ก็จะกางบริเวณริมอ่างน้ำโป่งจ้อนะครับ ซึ่งลานกางเต็นท์ก็จะเริ่มเปิดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ วิ่งผ่านลานกางเต็นท์มาสักหน่อยหนึ่ง เราก็จะถึงทางเลี้ยวซ้ายไปยังผาช่อ ให้เราเลี้ยวซ้ายไปตามถนนคอนกรีตนี้เลยนะครับ ขับรถผ่านสุมทุมพุ่มไม้ที่แทบจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้เข้าไปอีกประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ ใกล้จะถึงผาช่อแล้วนะครับ สีเหลืองนี่ก็เป็นรถเก็บขยะของอุทยานนะครับ ขวามือตรงนี้ก็เป็นลานจอดที่สองนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็เป็นลานจอดหนึ่งเป็นร้านกาแฟเป็นจุดชมวิว เราเลี้ยวซ้ายไปทางลานสามครับ จากตรงสามแยกลานจอดที่สองเราขับมาอีกประมาณห้าร้อยเมตร ก็จะถึงลานจอดที่สาม ซึ่งเหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่จะเดินเข้าไปยังผาช่อนะครับ เพราะว่าเป็นทางลาดไม่ต้องขึ้นเขาลงเขานะครับ จากลานจอดที่สามเข้าไปยังผาช่อก็เดินไปอีกประมาณสี่ร้อยเมตรครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวด้วยความปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ